สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นภารกิจของน้องคอปเตอร์นะคะ เปิดหนังสือนะคะ เล่มเดิมนะคะ หน้า 36 นะคะ หน้า 36 ครั้งก่อนๆเนี่ยคุณครูให้น้องเนี่ยได้ฝึกอ่านคำที่อยู่ในอักษรสูงนะคะ วันนี้ครูแต้วจะพามาดูอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำนะคะก็จะอยู่ในตารางนี้เลยนะคะ ที่ยกมาให้ดูทั้งหมดนี้นะคะ ทีนี้วันนี้คุณครูต้องการให้น้องนะคะ ฝึกอ่านคำที่เป็นอักษรต่ำโดยอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ภารกิจของคอปเตอร์นะ วันนี้คอปเตอร์อ่านตามคุณครูในตารางนี้นะคะ และในช่องนี้นะคะ เดี๋ยวครูแต้วทำให้ดูนะคะ เวลาหนูอ่านออกเสียงแบบนี้นะ มออามา คำนี้นะ เริ่มต้นที่คำนี้นะคะ มออามา มา เอก มา มาโท ม้า จะเห็นว่า คำในอักษรต่ำนี้นะคะ ตรงนี้มันเป็นไม้เอกนะคะ แต่ที่เขาใส่คำว่าโทมา หมายถึงว่าเสียงเนี่ยมันผันได้เสียงโท ตรงนี้คอปเตอร์ยังไม่ต้องไปสนใจ แต่คุณครูพูดให้คร่าวๆเนาะ เดี๋ยวงงว่าเอ๊ะหนังสือพิมพ์ผิดหรือเปล่า ไม่ได้พิมพ์ผิดนะลูกนะคะ คอปเตอร์อ่านตามคุณครูแค่นั้นพอนะคะ เดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากัน ต่อไป คอรอไอ ใคร ใครไม้เอก ใคร ใครไม้โท ใคร ชออางอช้าง ช้างไม้เอก ช่าง ช้างไม้โท ช้าง งออางา งาเอก ง่า งาโท ง้า ทอองอทอง ทองเอก ท่อง ทองโท ท้อง นะคะไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไปก็อาจจะมีคำบางคำที่ซ้ำคำเดิมเนาะไปเริ่มเลย ชออางอช้าง ช้างไม้โท ช้าง ซอโอโซ โซไม้เอก โซ่ ชอเออเชอ หอยออิงอหญิง มอโอนอมน ทอโอโท มนโท ผออูผูไม้โท ผู้ ทอเอาเทาไม้เอก เท่า ผู้ เท่า นอเอรอเนน ทอทอ อันนี้อ่านว่าทหารเนาะ จริงๆมันไม่ใช่คำควบ มันไม่ใช่คำควบกล้ำแหละลูกนะคะ หนูก็อ่านว่าทอ อะทะ หอ อานอหาร ทะหาร คำนี้นะคะ แม้ว่ามันจะไม่ได้ใส่สระอะมา แต่ให้หนูอ่านเป็นทอ อะทะ นะคะ หอ อารอหาร ทะหาร เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจนะคะ มันเป็น สระกึ่งเสียงนะคะ จึงไม่ได้ใส่สระอะลงไปในคำนะลูกนะ โอเค เข้าใจตรงกันนะคะ ภารกิจของคอปเตอร์มีอะไรบ้างนะ มีหน้านี้ในตารางนี้นะ ถ่ายวิดีโอมาอ่านตามครูแต้วเลยนะคะ และในตารางนี้นะคะ มี2หน้าอ่านอัดคลิปวิดีโอมา อย่าลืมสะกดแบบคุณครูเป๊ะๆเลยนะ ถ้าดูไม่เข้าใจฟังซ้ำนะคะลูก ขอบคุณค่ะ